เอา ไอ้หนูไปทานน้ำอะไรมาน่ะ
<laughs>
เดินไม่ตรงทางซะแล้ว
สิงแก้วขี้เมาเพราะเหล้าในขวดเอาเหล้ามาดวดเอาขวดมาอุ้มเป็นหนุ่มขี้เมาเห็นเหล้ามาลุมดื่มเหล้าเขากลุ่มเป็นหนุ่ม ขี้เมา
พร้อมด้วยดาวตลก น้องบาส โอ้
เขาว่าเมาเหล้า ยังมีวันพัก เขาว่าเมารัก มันหนักกว่าเหล้า ว่าเมารักมันหนัก ไม่เบาแต่คน เมาเหล้า นั้นเมา เกเร
โอ้โห
ชีวิตศรรามเคยงามสง่าผิดศีลข้อห้าสุราเขาห้ามผู้พ่อตัดสิทธิ์ชีวิตเสื่อมทราม ชีวิตรุ่มรามเพราะดื่ม สุรา
มาอีกแล้วครับชายน้องโป๊ก และน้องเต๋าครับ
เป็น คนที่เล่า
โอ้โห
สาวๆไม่เชียร์ทำพ่อก็เกลียดคอยเบียดคอยบังศรรามวันนี้ ไม่มีตังค์พอเงินผมบ้า
ไอ้หนูเอาไปด้วย
กี่ตังค์ก็เอา ขอโทษนะฮะ ได้รางวัลแล้ว ขอบคุณครับ
ระวังนะอ้วกใส่ด้วย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับสำหรับทางด้านรางวัลนะครับ
ได้เงินใส่มือจะซื้อข้าวแกงได้ใบแดงๆจะแบ่งซื้อเหล้า ต่อไปอยากบวช เทขวด น้ำเมา รู้ตัวว่าเหล้า
เอาเต๋า
นั้นเมา ไม่ดี
ขอลานิดนึงครับพี่น้อง
อ่า
รับรางวัลก่อน
ฝากไว้ด้วยครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องพี่วันตอนสอนนะครับ
ขอบคุณครับ
เป็นภาพยนตร์ที่พระเอกศรรามของเราแสดงด้วยนะครับพี่น้อง เข้าฉายทุกโรงภาพยนตร์ตั้งแต่วันที่
ขอบคุณครับ
15 ที่ผ่านมาแล้วครับพี่น้อง
ขอบคุณนะครับ เป็นพี่สาวใจดีนะครับ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจ
ขอบคุณนะครับ
นะครับ ออกมาฉากแรกก็ได้มาลัยล้นหูเลยผมบ้าขอบคุณครับ
น้องโป๊ต ระวัง
ขอบคุณที่รักนะครับ
ครับ
สวย คนเมา ขับรถ คนเมาขับรถ แล้วหมดสภาพคนเมาแล้วขับ เขาจับเขาจี้ กินเหล้ามันเปลืองมีเรื่องต่อยตี ฆ่ากันเป็นที่ ก็มีมากมาย กินเหล้าเมามากซ้ำซากเรา ขาดคน นับถือในขั้นสุดท้าย เดินขวางถนน เดินพ่นน้ำลาย คิดถึง ญาติมิตรที่ติดที่ตามเคยรักศรรามว่างามว่าเก๋ จะเลิกเกมาเรขอเป็นพระเอกลิเกรักพี่ป้า นะเจ๊ที่ทุ่มเท เอาใจ หากใคร ให้แบ่ง หากใครให้แบ่งใบแดงก็รับขอบคุณนะครับอาจารย์นะ ขอบคุณครับ เป็นเงิน เป็นทรัพย์ จะรับเอาไว้ ครับ แบงค์20ก็รับได้
แล้วเหรียญ5เหรียญ10เลยหนู
ก็รับได้
ขอบคุณครับ ลำไยก็รับได้ ขอบคุณนะครับขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับ เอาลำไยมาแก้มกับเหล้าอ่ะพี่
ขอบคุณครับ ขอบคุณเพลงนี้นะขอบคุณกำลังใจ TikTok นะ หากใครให้แบงค์ใบแดงก็รับเป็นเงินเป็นทรัพย์ จะรับเอาไว้ จะนอนโกกตลอด จะนอน กอด มาลาย พ่อแม่ที่ให้ สอนรามจะไม่ ลืม พระคุณ
ขอบคุณเจ้าของรางวัลและเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่ง